ค่ะปัจจุบันวิชาการประพันธ์นะคะโดยเฉพาะเรื่องของร้อยกลองถูกลดบทบาทไปมากเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการเปิดเวทีโดยเฉพาะเรื่องของการประกวดให้น้องๆเยาวชนหมายประกวดร้อยกลองก็เป็นเหมือนให้พวกเขาได้แสดงความสามารถทางด้านประพันธ์แล้วก็เห็นคุณค่าในเรื่องของภาษาไทยด้วยค่ะ
เฉลิมฉัตรฉลองชัยไอสวรรค์ จรุงขวัญเจริญคุณพิบูลผล
แม้จะชื่นชอบในการประพันธ์และฝึกหัดแต่งกลอนมาเป็นเวลานาน
เถลิงราชถวัลย์รัตน์ฉัตรมงคล
แต่ก็ไม่ง่ายสำหรับนพรัตน์รัตนวิชัย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
พระภูบาลผดุงถิ่นแผ่นดินไทย
โรงเรียนหนองกี่พิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์ในการแต่งกลอนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครองแผ่นดินโดยธรรมพระดำรัส ทรงครองศักดิ์สืบมานาราไสย
เพราะนอกจากต้องศึกษาพระราชกรณียกิจแล้ว การเรียงร้อยถ้อยความให้สละสลวยใช้คำราชาศัพท์ที่เหมาะสม
ราษฎร์รุ่งเรื่องชนชื่นฉ่ำสำราญใจ
ยังใช้เวลาอยู่อีกหลายวัน กว่าจะได้คำกลอนที่ไพเราะ และคว้ารางวัลชนะเลิศประกวดร้อยกลองเฉลิมพระเกียรติจากจำนวนผู้แข่งขันกว่า สองร้อย คน
เริ่มแรกคือเราต้องชอบในการแต่งบทร้อยกรองก่อนครับ เริ่มจากความชอบแล้วก็เริ่มฝึกฝนฝีมือเสน่ห์ของภาษาก็มีฉันทลักษณ์อย่างเช่น การจังหวะการอ่านเช่น เฉลิมฉัตรฉลองชัยแบบนี้ครับ
ตอนแรกแต่งสองชั่วโมงแล้วเอาไปขัดอีกก็ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
สดๆนะคะถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะ
เราก็ได้ไปดู ตามทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพนี้ก็จะเป็นภาพ
ก็ รู้สึกซาบซึ้งในพระทัยในพระบารมีอะค่ะ
ความประใจของหลายท่านนะคะ
ก็เลย
ทั้งหมดเลยดีไหมคะช่างภาพจะแยกเดี๋ยวขอปรึกษาช่างภาพนิดนึงค่ะ
ก็เลยอยากแต่งขึ้นมาค่ะ
โครงการหลวงดับทุกข์ปวงปราบทุกข์เข็ญ
ปัจจุบันวิชาการประพันธ์โดยเฉพาะร้อยกรองถูกลดบทบาทไปมากเหลือเพียงบางช่วงตอนของวรรณคดีให้เด็กได้เรียนรู้
ร่วมบุญพระบำเพ็ญเดินร่ม
การจัดการประกวดแต่งบทร้อยกรอง จึงเป็นพื้นที่ให้เยาวชนได้แสดงความสามารถด้านการประพันธ์ และหวังให้คนรุ่นใหม่ได้สืบสานงานร้อยกรอง
แต่ก่อนนี้จะเน้นพวกลักษณะว่ามี บทมีบทร้อยกรองมาให้ท่องจำอะไรเงี้ยเป็นบทขยานอะไรเนี่ยแต่ทุกวันนี้มันแบบคล้ายๆกับว่า มันถูกมองข้ามแค่หายเป็นเรื่องเล็กๆมาตรฐานการเรียนรู้ภาษาไทยเนี่ยจัดวรรณคดีวรรณกรรมเนี่ยไปอยู่เป็นมาตรฐานที่ห้า พอพอเราจะสอนจริงๆเป็นจริงให้มันเป็นจริงจังเราต้องหาช่วงเวลาพิเศษ
เราก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ แล้วก็เป็น นักเรียนเป็นอนาคตของชาตินะนักเรียนอุดมศึกษาหรือชั้นใดก็ตามเนี่ยจะได้สืบทอดมรดกศิลปวัฒนธรรมด้านร้อยกรองเอาไว้ เพื่อให้ยั่งยืนอยู่คู่ชาติคู่ประเทศไทยร้อยกรองเนี่ยนะคะเป็นศิลปะขั้นสูง เป็นการใช้ระเบียบของภาษาที่งดงาม แล้วก็ภาษาไทยเนี่ยมีมานานเจ็ดร้อยกว่าปีแล้ว มีทั้งตัวเขียนมีทั้งภาษาสำหรับเขียนแล้วก็สำหรับพูดสำหรับอ่าน เพราะฉะนั้นร้อยกรองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของชาติบ้านเมือง
การประกวดร้อยกรองเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้แบ่งเป็นสามประเภท ได้แก่มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย และอุดมศึกษาและประชาชนทั่วไป เพื่อร่วมเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบเจ็ดรอบ และส่งเสริมการแต่งบทร้อยกรอง โดยผลงานของผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมด จะนำตีพิมพ์และเผยแพร่ลงในนิตยสารสกุลไทย